สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้ 6 เมษายน 2568 มาสวัสดีมาทักทายพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแนะนำเจ้าของช่องให้พี่น้องอสมได้รู้จักนะครับ คือทุกคลิปที่พี่น้องอสมได้ยินได้ฟัง ก็เป็นเสียงของคุณพ่อเจ้าของช่องพูดนะครับ วันนี้ก็ แนะนำให้รู้จักเจ้าของช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ก็คือคุณอ๊ากส์ เกมเมอร์นี่แหละครับ ชื่อจริงคือนายอัธวัฒน์พรหมคุณนะครับ ก็ ต่อไปเขาก็จะมาพูดช่องของเขาเป็นประจำนะครับ แต่ตอนนี้เขายังตัดต่อคลิปให้พ่ออยู่ เมื่อพ่อวางมือไม่ค่อยพูดแล้วก็คุณอ๊ากส์ก็จะพูดต่อไป นะครับ ใน อนาคตต่อไปนะครับ วันนี้พบกับคุณอ๊ากส์ครับ เขาจะทักทายพี่น้องอสมว่าอย่างไร แล้วก็พอ คุณอ๊ากส์มาทักทายกับพี่น้องอสมแล้วก็ลากันไปตรงนี้นะครับ ทักทายกับ คุณอ๊ากส์ครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ พี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 6 เมษายน 2568 ครับ แจ้งยอดหัก ฌกส.อสมเดือนนี้ให้ทราบกันครับ 11 เมษายน 2568 นี้ รับค่าป่วยการ 2,000 บาทครับ หัก ฌกส. 405 บาท 99 สตางค์ครับ ช่วยผู้เสียชีวิต 1,041 ราย ปัจจุบันมีสมาชิก 1,365,890 รายครับ ส่วนรายละเอียดอื่นรอดูคลิปยาวทางช่องนี้อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ